ครับผมอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ครับผมอาจารย์อรัญ วานิชกรครับอยู่วิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ครับมสวประสานมิตร
ครับผมวันนี้
งาน
ครับวันนี้อาจารย์เอาอะไรมาแสดงนะครับที่นี่ครับ
ครับ งานชุดนี้ก็เป็นงานที่ทำมา ค่อนข้างยาวนานก็พร้อมๆกับพอดีรับอุปการะ
อ๋อ
เจ้าตัวนี้มาชื่อ อี คิว นะครับ
น้องน้องหมาสองตัวไปโน่นไปโน่นไปโน่นไป
ครับ ทีนี้ เริ่มต้นจากตัวเนี้ยเราก็ ก็ คือบางทีก็วาดเขาอะไรเงี้ยครับช่วงโควิดหรือช่วงอะไร
อันนี้เป็นสีน้ำใช่ไหมครับ
ก็ อะไรนะครับ
เป็นสีน้ำเทคนิค
ใช่ครับเทคนิคสีน้ำก็แบบสเก็ตครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็ ในในบางครั้งก็มีไปเป็นแบบวาดในห้องเรียนอะไรเงี้ยครับก็สาธิตให้นิสิตดูเวลาสอนวิชาสเก็ตอะไรเงี้ยครับ
ครับผม อ่า
หรือวิชา painting ทีนี้ สำหรับ sculpture ตรงเนี้ย ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ เราเห็นเขาท่าทางต่างๆแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากจะเก็บ ท่าทางนั้นไว้อะไรเงี้ยครับก็เลย ไปทำแม่พิมพ์ก็เรียนทำแม่พิมพ์จากอาจารย์ขวัญชัยเนี่ยแหละครับซึ่งเป็นอาจารย์พิเศษ ของของเราก็เลยทำออกมาเป็น รูปแบบต่างๆโดยทำเป็น สาม ดี ลักษณะอย่างเงี้ยก่อนครับ
อ๋อก็คือก็คือทำเป็นตัวนี้ออกมาก่อน
อ่า ใช่แล้วก็
ตัวตัวนี้ทำเป็นด้วยทำด้วย
พิมพ์ออกมาปริ้นออกมา
ตัว ออกเป็นปริ้น สาม ดีปริ้น
ใช่ครับ
สี่ ดี ออกมา
ครับใช่
ครับผม
และทีนี้ก็ ทำเป็นแม่พิมพ์ปูนปลาสเตอร์ครับ
อ๋อก็คือไม่เป็นโปรเฟสเซอร์
อ่าแล้วก็ ออกมาเป็นเซรามิกโดยเคลือบในรูปแบบต่างๆ
น้องเขาดูเหมือนหมีเหมือนกันนะ
ใช่ <laughs> แล้วก็คือตอนแรกเขาก็จะป่วยเหมือนกับเป็นขี้เรื้อนเปียกอะไรเงี้ยแล้วเราก็รักษาไปสักสองสามปีอ่ะ
อ่า
ทีนี้เขาน่ารักก็เลยพาไปเที่ยวไหนมาไหนกันตลอด แล้วก็เลยมี story ที่ผูกพันกับเขาเนี่ยแหละครับก็อยากจะเล่าผ่าน ชิ้นงานศิลปะตรงเนี้ยครับ
ครับผม
เป็นเหมือนของแต่งบ้าน
ก็คือเป็นงานฟังก์ชันแหละงานใช้สอยแหละ
ครับ ใช่ ใช่
อาจารย์ครับอาจารย์ทำมาจากหนึ่งตัวหรือสองตัว
อันนี้ผมทำก็
ไม่ถึงว่าต้นแบบคิดมาจากหนึ่งตัวสองตัวคือคือเราแยกไม่ออกว่าว่าหรืออาจารย์ตั้งใจให้เป็นเป็นสุนัข
ต้นแบบ
อย่างเดียวก็คือไม่ได้แยกว่าตัวไหนเป็นตัวไหนคือที่คือจริงๆเนี่ยมันมีสองตัว
ใช่ อ๋อมีตัวเดียวครับ
อ่า ตัวเดียว
เป็นเป็นตัวพ่อเนี่ยแหละครับ
อ๋อตัวพ่อคือตัวนี้
แล้วตอนหลังเนี่ยอีกตัวหนึ่งถึงโผล่มาก็คือตัวลูก
อ๋อครับผม
ครับ เพราะว่าตัวพ่อนี่ก็สิบสามปีแล้วครับ
ตัว ตัวเซรามิกนี้
ครับ
คือชิ้นงานพวกนี้เป็นเซรามิกหมด
ใช่ครับ
แล้วแล้วอาจารย์ทำบล็อกหรือว่าทำ
ใช่ฮะทำแม่พิมพ์ครับ
ปั้น ทำแม่พิมพ์ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วอาจารย์ส่งเผาที่ไหนครับส่ง
ที่ แลบสตูดิโอของอาจารย์ขวัญชัยเนี่ยแหละครับ
อ๋อครับผม
อ่า
แล้วเทคนิคให้ให้สีออกอ่ะอย่างสมมติ โมเดลกันแต่ว่าสองสีก็คือใช้วัสดุเผาไม่เหมือนกันหรือว่าอะไรยังไงอะครับ
ใช่ครับอาจารย์ขวัญชัย ลองให้ข้อมูลเพิ่มได้เลยอาจารย์
คือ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 พอเป็นงานเซรามิกอะเราเราเข้าใจว่าเวลาเขาเผามาเนี่ย
ครับผม อ่าฮะ
สีมันจะกำหนดไม่ได้เท่าที่เท่าที่รู้
ครับ
ทีนี้ถ้าเราอยากได้ สีแนวมืด
อืม
เราใช้อะไรเราอยากได้สีแนวสว่างให้เผาออกมาแล้วอย่างเงี้ยอาจารย์ลองลองเล่าให้ฟังนิดก็ได้
และ ก็ก็ควบคุมได้ครับขึ้นอยู่กับน้ำยาเคลือบที่เราผสมไว้เองนะฮะ
อืม
เราก็จะมีสูตรน้ำยาเคลือบเป็นของของตัวเองอยู่แล้วครับแต่นี้ขึ้นอยู่กับศิลปินว่าศิลปินเนี่ยอยากได้
อืม
mood and tone แบบไหนแล้วก็เราก็จะทำตามที่ศิลปินต้องการนะครับ
อ๋อก็คืออยู่ที่อยู่ที่ตัวน้ำยาเคลือบใช่ไหม
ใช่ครับผมกับเทคนิคการเผาฮะ
กับเทคนิคการเผา
ใช่ครับ
อืม
ก็จะเผาด้วย reduction หรือ oxidation อะไรพวกนี้ครับ
อืม
ก็จะให้บรรยากาศในการเผาต่างกันครับนะฮะ
แสดงว่าต้องต้องต้องเป็นเหมือนกันในการในการเคลือบในการเผาอะไรอย่างนี้
ครับครับ
ใช่ไหมครับก็คือคือ
ครับ
ใช่
ศิลปินทำโมทำแบบมาแหละแต่ว่า
ครับ
อ่า
เวลาเข้าเผาเนี่ยอาจารย์เป็นคนเลือกว่า ชิ้นนี้จะให้มันออกมาสีแบบนี้
อ๋อไม่ไม่อาจารย์จะเป็นคนเลือกว่าเขาอยากได้
ไม่ใช่
mood and tone แบบไหนแล้วก็จะทำตอบสนองตามศิลปินที่ต้องการให้ครับ
อ๋อ อืม
อย่าง เซตใหม่ๆก็จะเป็นผ้าอ่าเป็นจานสีอะไรเงี้ยครับที่
ครับผม
develop ออกมา อาจจะเป็นรูปหมาบ้างเป็นอะไรบ้างเงี้ยครับ
อ๋อก็คืออาจารย์เพิ่มฟังก์ชันแหละใช่ไหมก็คือ
ใช่ใช่
ก็คืออยากให้อยากให้มันมันมีฟังก์ชัน
อยากให้ อ่า
อย่างอื่นมากกว่าที่มันตั้งเฉยๆ
ถูกครับ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
แล้วก็เผื่อเวลาไปวาดรูปที่ไหนก็ได้ใช้ จานสี ที่มีรูป
อันนั้นเป็นเป็นเป็นปูไหม
อ่าใช่ครับเป็นปูเป็นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็จะเสมือนว่าจำลองวิถีชีวิตที่เขาอยู่กับเรา
ว่าเขาใช้ชีวิตท่าไหนอะไรยังไงบ้างเขานอนท่าอ๋อเขานอนท่านี้อยู่
แล้วเขาก็จะ อ่า อ่า อันนี้ก็ลูกๆเขาซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นตัวเนี้ยแหละครับที่หันหลังอยู่ครับ
อ๋อก็คือตัวนี้
ก็จะมีท่า อึบ้างท่านอนท่า หลากหลายที่เล่นกับเรา
เซตอ่าซีรีส์นี้เซตนี้ชุดเนี้ยน้องหมาชุดเนี้ยเป็นซีรีส์งานเซรามิกชุดแรกของอาจารย์
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้จะเป็นชุดแรก
เอ่อ อนาโตมีของ น้องเขาอ่ะก็คืออาจารย์ใช้สัดส่วน
ครับ สัดส่วนนี้ก็คือก็
คือคือมันอ่า
เราเจอเขาสัมผัสเขาตลอดก็เลย
อ๋อก็เลยรู้
สัดส่วนมาจากเราเลย
อ๋อ
มาจากการที่ บางทีแฟนๆเขาอะไรเงี้ยเขาเขาเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละคือเขา ครับ
อ่าแอบไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแอบถามอาจารย์ก่อน
อย่าง ภาพด้านหลังนี่ก็เป็นช่วงบางภาพก็เป็นช่วงโควิด
ได้
ที่อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
คือคือแสดงว่าก่อนหน้านี้อาจารย์ทำ painting มาก่อนมาก่อน
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ painting ด้วยสีน้ำสีน้ำมันสีอะคริลิกอะไรพวกนี้มาก่อน
ใช่ ใช่ ครับผม
แล้วก็มาทำไมถึงมาสนใจงานเซรามิก งานเซรามิกมันมีเสน่ห์
ก็ เพราะว่าผมสอนเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของ การ ทำของตกแต่งบ้านออกแบบของตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยครับ
อืมก็ ก็คือประโยชน์ให้ต่อ
ใช่แล้วก็เลยมีการไปฝึกทดลองทำแม่พิมพ์ จากนั้นก็เลยเนี่ยถ่ายทอดออกมาเป็นชิ้นงานเริ่มต้นจากสุนัขเนี่ยแหละครับหลังจากนี้ก็จะเป็นหลากหลายแล้วฮะ
อืม